สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลล์มดหรือเซลล์นั้นจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถอีกหนึ่งคันครับ เป็นคูโบต้า L 3408 DI นะครับผม ตัวนี้สภาพสวยๆ รถไล่เลยนะครับผม ดอกยาง4เส้นสวยๆ กิ๊บๆครับผม 90% นะ สี่เส้นสวยๆ เลขไมล์การทำงานก็ 1,900 ชั่วโมงการทำงานนะครับผม ถ้าใครกำลังมองหารถเล็กๆ ราคาเบาๆนะครับผม 34 DI ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้แน่นอนครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานสวนนะ PTO สวยๆครับผม แขนยกแน่นๆนะครับ ถ้าไปมีรอยก่อนสนิมน้ำนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะผมสนใจนะผม L 3408 DI คันนี้นะครับ รถคันนี้มาราคา 225,000 บาทเท่านั้นนะ 225,000 บาทเท่านั้นเองนะผม ตัวนี้มาพร้อมกับเป็นมีดดินหน้า และอุปกรณ์หลังคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผานหรือโรตารี่ก็ได้นะครับผม อ่ะ เรามาฟังเสียงและดูการขับเคลื่อนครับผม แบตอ่อนไปนิดนึงครับ ระบบไฮดรอลิกดีครับผม เครื่องดีเกียร์ดีแน่นๆครับ <coughs> ไม่หอนไม่เคครับผม รถเดินดีสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม รถเล็กๆราคาเบาๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม เอาเกียร์สูงนะพี่ เกียร์สูง ใส่เกียร์สูงก็ได้เดินไป ใส่เกียร์สูงๆอ่ะ
เกียร์ถอยหลังมันจะท้ายออก
เครื่องดีเกียร์ดีครับผม ย้ำอีกครั้งครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม รถไถคูต้า L 3408 คันนี้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมเบอร์โทรนี้ครับ 081365970816055237 นะครับผม แล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ